ไดอาน่าไม่ชอบไปร้านกาแฟคนเดียว ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบกินมื้อเที่ยงหรือของว่างแบบเร่งรีบแบบนั้นน่าไม่มีปัญหาแต่การนั่งอยู่ในร้านกาแฟเหมือนรออะไรบางอย่างหรือค่อนข้างจะรอใครระบางคนนั่นเป็นสิ่งที่เธอไม่ชอบเลยแต่เธอกับเพื่อนสนิทไอรีนมีร้านกาแฟที่ชื่นชอบอยู่ร้านหนึ่งพวกเธอเรียกมันว่าร้านกาแฟดูหนาวดูหนาวดูร้อนในร้านกาแฟนี้ยังมีโต๊ะโปรดอยู่ไม่ไกลจากกลางห้องมากนัก แต่เป็นโต๊ะที่อยู่ตรงหน้าต่างบานที่สองและที่โต๊ะตัวนั้นแต่ละคนก็มีที่นั่งประจำไอรีนมักจะนั่งหันหลังให้กับทางเข้าร้านส่วนไดอาน่าจะนั่งหันหน้าเข้าหาประตูแต่วันนี้ไดอาน่าเดินเข้าไปในร้านกาแฟแห่งนี้โดยบังเอิญเธอไม่ได้นัดกับไอรีนและรู้ว่าช่วงสองวันก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ไอรีนมักจะยุ่งมากจนแทบไม่มีเวลา ไดอาน่าเองก็คงจะไม่ไปร้านกาแฟหรอก แต่เครื่องชงกาแฟในออฟฟิศเกิดเสียขึ้นมา และไดอาน่าที่ทำงานมาเกือบสี่ชั่วโมงแล้วโดยไม่ได้จิบกาแฟเลยก็เริ่มจะทนไม่ไหวเธอจึงตัดสินใจไปที่ร้านกาแฟนั้นทันทีที่เดินเข้าไปในร้านเธอก็เห็นไอรีนนั่งอายุนี่เพื่อนตัวแสบทำไมไม่บอกกันนัก ไดอาน่าค่อยๆย่องเข้าไปหาเพื่อนและเอามือปิดตาเธอไว้สวัสดีจอมโกหกจำฉันได้ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะจอมโกหกไอรีนกลับกลายเป็นหนุ่มผมยาวไปเสียแล้ว ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆสีผม และความยาวของผมเหมือนกับของไอรีนแป๊ะ ไดอาน่ารู้สึกอายมากจนไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ก็พยายามพูดออกมาว่า ขอโทษค่ะฉันจำผิดคนชายหนุ่มยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรครับเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไดอาน่ารู้สึกว่า เขาให้อภัยเธอแบบขอไปทีและเกือบจะหลุดปากบอกชายหนุ่มไปว่าเธอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายหนุ่มๆถึงไว้ผมยาวแถมยังย้อมสีผมและตัดผมทรงผู้หญิงอีกด้วยแต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้พยักหน้าให้เขาแล้วเดินออกจากร้านกาแฟไป ไอรีนคงพูดว่าเสียเที่ยวจริงๆแล้วกาแฟที่อยากดื่มก็ยังไม่ได้ดื่มอีกด้วยชายหนุ่มเดินตามเธอออกมาพวกเขาเริ่มบทสนทนาที่ไม่ผูกมัดอะไรไม่มีคำแสลงไม่มีคำพูดติดปากที่ได้ยินอยู่ทุกคนทุกแห่งในทุกวันนี้และคำพูดสองสามประโยคของชายหนุ่มก็ทำให้ไดอาน่าหันมามองเขาอย่างตั้งใจ ไม่มีอะไรน่ารังเกียจในตัวชายหนุ่มคนนี้เลยถ้าเพียงแต่เขาจะไม่ไว้ทรงผมแบบนั้นใช่เขาก็ไม่ใช่อันธพาล และไม่ได้คะยั้นคะยอขอเบอร์โทรศัพท์ของไดอาน่า และเขาก็ไม่ได้เสนอเบอร์โทรศัพท์ของเขาให้เธอด้วยพวกเขาก็เลยแยกทางกันไปอย่างไรก็ตามไดอาน่าก็ยังต้องการกาแฟอยู่ดี เธอจึงต้องไปร้านกาแฟอื่นหน่อที่อยู่ใกล้กับออฟฟิศกาแฟที่นี่ไม่อร่อยเท่าร้านนั้นแย่กว่าด้วยซ้ำแต่ก็ยังดีที่เป็นกาแฟเมื่อไดอาน่าได้พบกับไอรีนในภายหลังเธอก็เล่าให้เพื่อนฟังว่ามีคนหน้าตาเหมือนไอรีนมากไม่เชิงว่าเป็นแฝด แต่ถ้าเขานั่งหันหลังอยู่ล่ะก็ใช่ไอรีนแน่นอนทั้งสีผมความยาวและทรงผมเหมือนกันแป๊ะเธอจำผิดและคิดว่าเป็นไอรีนแล้วเธอก็พล่ามทฤษฎีที่ว่าผู้ชายไม่ควรไว้ผมยาวหรือตัดผมทรงผู้หญิงไอรีนรู้จักเธอดีถึงได้ถามแบบนั้นหวังว่าเธอคงไม่ได้ไปดูถูกอะไรเขาหรอกนะ ไม่แน่ว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะรีบวิ่งไปร้านตัดผมทันทีเลยก็ได้แล้วเขาชื่ออะไรเหรอ อย่ามาล้อเล่นหน้าไดอาน่าปัดไปเราแยกย้ายกันไปเหมือนเรือในทะเลนั่นแหละโอ้ยเพื่อนรักเธอปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่าไอรีนรู้จักไดอาน่าดีจริงๆเพราะไดอาน่านึกถึงผู้ชายคนนั้นหลายครั้งแต่ไม่มีความโกรธหรือความดูถูกอีกแล้วบางทีเธออาจจะประทับใจสายตาของเขาเป็นสายตาที่ฉลาดและด้วยเหตุนี้ไดอาน่าจึงแวะไปที่ร้านกาแฟนั้นหลายครั้ง โดยหวังว่าจะได้พบเขาอีกครั้งเธอไม่ยอมรับกับตัวเอง แต่เธอก็อยากเจอเขาจริงๆแต่ก็ไม่เคยเจอชายหนุ่มคนนั้นอีกเลยสองปีผ่านไปแต่มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเกือบจะน่าเศร้าสำหรับไดอาน่าก็คือไอรีนแต่งงานแล้ว นั่นเป็นเรื่องดีแต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเธอจะตกหลุมรักนายทหารเรือและอะไรทำให้เขามาที่เมืองของพวกเธอกันนะเขาได้พบกับไอรีนและอย่างที่เขาสารภาพเธอทำให้เขาล้มทั้งยืนเลยทีเดียวไอรีนก็เหมือนกัน ตกหลุมรักทั้งตัวเขาและเครื่องแบบทหารเรือเต็มยศของเขาไม่หรอกนี่ไดอาน่าพูดเกินไปไม่ใช่เพราะความหึงหวง แต่เป็นเพราะความเหงาเธอต้องทำความคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่ไม่มีไอรีนอยู่เคียงข้างตอนนี้ไอรีนและกะลาสีเรือของเธออาศัยอยู่ในเมืองทางตอนเหนือเมืองหนึ่งเธอไม่กลัวเลยทั้งที่เป็นคนขี้หนาวเธอยอมตกลงแต่งงานกับเขาในทันทีและเดินทางไปกับคอสตากะลาสีเรือคนนี้ไปยังสถานที่ที่เขารับราชการอยู่ และเขาก็ชื่อคอสตาจริงๆเหมือนในเพลงที่ยายของไดอาน่าชอบฟังเพลงนั้นเกี่ยวกับคอสตากะลาสีเรือและเรือที่เต็มไปด้วยปลาเคฟาลิคอสตาของไอรีนไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรือพวกนั้นเขารับราชการอย่างจริงอจังและแน่นอนว่าไดอาน่าก็ดีใจกับไอรีนด้วยใครกันที่สมควรได้รับความสุขเท่ากับเธอ ไดอาน่ารู้จักไอรีนดีและรู้ว่าเพื่อนแบบนี้เป็นได้แค่ความฝันเท่านั้นแต่ตอนนี้ไอรีนอยู่ห่างไกลจากเธอมาก พวกเขาสามารถสื่อสารกันได้ทางสกายเท่านั้นหรือไม่ก็โทรคุยกันไอรีนไม่ได้ทำงานที่นั่นไม่ต้องการนักโฆษณาหรือนักประชาสัมพันธ์เลยแต่ต้องรู้จักไอรีนให้ดีตอนนี้เธออยู่ในสภาสตรีของกะลาสีเรือคอยดูแลพวกเขาจัดการแข่งขันเคเวียนระหว่างเรือและฝันว่าจะแนะนำไดอาน่าให้รู้จักกับนายทหารที่มีดาบสั้น เธอบอกว่าที่นี่มีแต่ผู้ชายที่แท้จริงและไดอาน่าจะไม่ต้องเจอกับพวกผมยาวรุงรังอีกแน่นอน นี่คือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งในชีวิตของไดอาน่าเป็นรอยโหว่ช่องว่างที่ที่เคยมีเพื่อนสนิทอย่างไอรีนอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงอย่างที่สองไดอาน่าได้เป็นหัวหน้าแผนกเธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นด้วยดีแล้วหลักเพราะไดอาน่ารักงานของเธอแต่ก็ยังมีเรื่องส่วนตัวยังมีอีกตั้ง ยี่สิบแปด ปีนี่คืออายุของไดอาแต่เธอก็ยังไม่มีทั้งสามีและลูกและทั้งหมดเป็นเพราะว่าไดอาน่า และเธอรู้ว่าเธอดูดีเป็นคนสวยอย่างที่ไอรินพูดไม่ยอมออกเดทกับชายหนุ่มพวกผู้ชายผมยาวถูกตัดทิ้งทันทีพวกที่ทำตัวราวกับว่าพวกเขารู้จักกันมาหนึ่งร้อยปีแล้วและพวกเขาก็เคยมีอะไรกันมาหมดแล้ว ก็ถูกตัดทิ้งเช่นกันแต่ไดอาน่าก็มีเกณฑ์อื่นๆอีกและเธอรู้เธอเข้าใจว่าเธอต้องลดมาตรฐานลงแต่เธอทำไม่ได้เธอพยายามแล้ว แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานและมีผู้ชายบางคนที่ถูกปฏิเสธคอยตามเธอ พยายามหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็ปล่อยให้ไดอาน่าอยู่ตามลำพังเธอก็เหมือนเอาน้ำเย็นราดใส่คนน่าสงสารนั่นแหละไอรีนเคยต่อว่าเธอแต่ตัวไอรีนเองก็ไม่ได้ออกเดทกับใครก็ได้เหมือนกัน แต่การปฏิเสธการออกเดทของไอรีนแทบไม่เคยทำให้ใครโกรธหรือโมโหเลยไอรีน รู้วิธียิ้มรู้วิธีพูดว่ามีสามีนักแซมโบ้ขี้หึงและลูกสองคนรอเธออยู่ที่หัวมุมถนนทุกอย่างจึงผ่านไปอย่างสงบเรียนรู้ไว้นะ ดาชก้า ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไอรีนสอนเธอให้รู้จักคิดไม่อย่างนั้นสักวันเธออาจจะเจอกับคนเลวหรือไม่ก็หมัดของเขาก็ได้นะเพื่อนรักเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันหลายครั้งที่ไดอาน่าพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองอย่างสิ้นเชิงอดทนมากขึ้นกำจัดสีหน้าเย็นชาออกไปให้ไกลๆแต่ก็ทำไม่สำเร็จมันมาจากข้างในของไดอาน่า และไม่มีใครทั้งแม่หรือยายที่บอกให้เธอประพฤติตัวแบบนี้กับผู้ชายหรือกับคนทั่วไป แต่บางทีไดอาน่าอาจจะเกิดมาเป็นแบบนี้และตอนนี้เมื่อเธออายุครบ ยี่สิบแปด ปีเธออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแต่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและทันใดนั้นเธอก็ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าชายหนุ่มคนต่อไป ที่ต้องการจะทำความรู้จักกับเธอจะได้รับสิทธินั้นและคนต่อไปก็คือหัวหน้าแพทย์ของคลินิกเทศบาลเมื่อไม่นานมานี้เจ้านายของบริษัท ที่ไดอาน่าทำงานอยู่ได้เรียกทุกคนมาประชุม และประกาศว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มสวัสดิการสังคม ซึ่งก็ดีอยู่แล้ว และช่วยคุ้มครองพนักงานได้มากแต่ตอนนี้ทุกคนจะได้รับประกันสุขภาพด้วย ตอนแรกพวกเขาจะต้องผ่านการตรวจสุขภาพจากนั้นก็จะมีการทำประกันสุขภาพเพื่อให้เป็นไปตามนี้ทุกคนจะต้องไปที่คลินิกในวันเดียวกันในช่วงเช้าที่นั่นพวกเขาจะได้รับการต้อนรับและที่นั่นจะมีการตรวจสุขภาพ ไม่มีใครคัดค้านพวกเขาเสียใจที่ประกันไม่ครอบคลุมการฟอกสีฟันเรื่องตลกครึ่งครึ่งกลางกลางนี้เป็นเรื่องจริงสำหรับพนักงานส่วนใหญ่เป็นนักสูบบุหรี่ที่มีประสบการณ์ก็หัวเราะกันไปแต่ในวันที่กำหนดพวกเขาก็ไปที่คลินิก และไดอาน่าก็ไม่มีข้อยกเว้นที่นี่เองที่ไดอาน่าได้พบกับแพทย์หนุ่ม ซึ่งกลายเป็นหัวหน้าแพทย์พบกันโดยบังเอิญจริงๆเธอกำลังรีบเข้าไปในลิฟต์และเขาก็กำลังเดินออกมา ตอนที่ชนกันไดอาน่าทำกระเป๋าหล่นพวกเขาทั้งคู่ก้มลงไปหยิบกระเป๋าขึ้นมาคุณหมอหยิบขึ้นมาและส่งให้ไดอาน่าพร้อมกับพูดว่าผมจะชดใช้ความผิดของผมอย่างไรดี ผมสามารถพาคุณไปหาหมอได้โดยไม่ต้องรอคิวคุณต้องไปหาหมอใช่ไหมครับไดอาน่ามองเขาก็ดูดีอยู่นะและก็ไม่ได้หยาบคายแถมยังดูดีอีกด้วยถ้างั้นเขาก็ได้รับสิทธินั้นอาเซนี่พาเธอไปที่ห้องตรวจหูคอจมูกโดยไม่ต้องรอคิวจริงๆเมื่อไดอาน่าออกมา เขาก็เสนอที่จะพาเธอไปตามห้องตรวจอื่นๆโดยไม่ต้องรอคิวเช่นกันแต่ก็ขอค่าตอบแทนอย่างเปิดเผยนั่นก็คือการดื่มกาแฟในร้านกาแฟที่ใกล้ที่สุดกาแฟยังคงเป็นรหัสผ่านและกุญแจสำคัญสำหรับไดอาน่าเธอจึงตอบตกลงที่นั่นพวกเขาได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น และในเย็นวันเดียวกันนั้นเองพวกเขาก็มีเดทแรกกันไดอาน่าปฏิเสธ ที่จะไปร้านอาหารอากาศดีเธอแค่อยากจะเดินเล่นไปตามริมน้ำไดอาน่าไม่ได้เดินเล่นแบบนี้นานแล้ว ตัวเธอเองก็ไม่ชอบและกับใครบางคนก็ไม่มีใครเลยอาเซนี่จอดรถของเขาและพวกเขาก็เดินลงไปที่ริมน้ำพวกเขาเดินและพูดคุยกันเขาเป็นคนที่น่าสนใจเคยไปต่างประเทศมาหลายครั้งแต่ไม่ใช่ยุโรปเขาเลือกเอเชียยอโดยเฉพาะและอยากไปแอฟริกาไปซาฟารีมากในส่วนของงานของเขาอาเซนี่ประกาศอย่างใจเย็นว่าเขาเป็นคนทะเยอทะยานและตำแหน่งหัวหน้าแพทย์เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอาชีพของเขาเท่านั้น เขาต้องการดูแลคลินิกขนาดใหญ่และหลากหลายสาขาและเชื่อว่าเขาจะบรรลุเป้าหมายนั้นไดอาน่าก็เล่าเรื่องของตัวเองให้เขาฟังบ้างแต่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่เธอจะพูดถึงไอรีนขาดเธอไม่ได้เลยใช่ไหมอาเซนี่ถามเหมือนกับว่าฉันถูกตัดขาดอะไรบางอย่างไป ไดอาน่าไม่ได้ปิดบังฉันคงไม่อยากมีการพึ่งพาแบบนั้นหรอกอาเซนี่พูดตรงๆไดอาน่าไม่ชอบสิ่งนี้แต่เธอจำเรื่องสิทธินั้นได้และเธอก็พูดกับตัวเอง เหมือนที่สกาเลตพูดอยู่เสมอว่าฉันจะคิดเรื่องนี้พรุ่งนี้นั่นก็เป็นประโยคโปรดของไอรีนเหมือนกันไอรีนมักจะทำแบบนั้นเธอจะไม่กังวลกับมันในทันทีถ้ามีข้อสงสัยอะไรเธอก็จะปล่อยมันไว้ก่อนไอรีนชอบสกาเลตจากศตวรรษที่แล้วมากจนเธอทำให้ไดอาน่าเปลี่ยนมานับถือความเชื่อของเธอบังคับให้เธออ่าน Gone with the Wind อย่างแท้จริง และตอนนี้การปลูกฝังของสกาเลตนี้ก็มีประโยชน์กับไดอาน่าเธอจะคิดว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับประโยคของอาเซนีที่ว่าเขาไม่ต้องการการพึ่งพาแบบที่เธอมี ทุกอย่างระหว่างไดอาน่ากับอาเซนีไม่ได้เป็นไปอย่างที่ไอรีนกับคอสตาเป็นเลยที่นั่นมีความเร่งรีบความรวดเร็วการโจมตีอย่างแท้จริงจากคอสตาและความพร้อมของไอรีนที่จะยอมจำนนไดอาน่าไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไรกันตอนอยู่กันสองต่อสอง แต่ก็ไม่แปลกใจเลยถ้าพวกเขาไม่ได้คุยกันเลยพวกเขาเริ่มหายใจเข้าหากันในทันทีตอนนั้นไดอาน่าพยายามจะหยุดไอรีน หลายครั้งก็พูดติดตลกว่าพวกเขากำลังดูละครเม็กซิกันอะไรกันอยู่แต่ไอรีนก็ไม่สนใจและละครเรื่องนี้ก็กลายเป็นละครที่ดีจนถึงตอนนี้คอสตาก็ยังเป็นแสงสว่างในหน้าต่างสำหรับไอรีนเธอไม่ปิดบังว่าเธอนับวันเวลาที่คอสตาอยู่ในทะเลและการพบกันแต่ละครั้งของพวกเขาก็เหมือนครั้งแรก ไม่เลยทุกอย่างไม่เหมือนกันสำหรับไดอาน่าและใครเป็นคนกำหนดทิศทางที่นี่เธอหรืออาเซนีก็ยากที่จะบอกสิ่งหนึ่ง ที่ชัดเจนคือพวกเขาทั้งคู่มีเหตุผลและมีเหตุผลมากกว่าที่จะโรแมนติกแต่ไดอาน่ายอมรับว่าในบรรดาชายหนุ่มทั้งหมดที่เธอรู้จักอาเซนีเหมาะสมที่สุด และยิ่งไปกว่านั้นยังไม่รู้เลยว่าครอบครัวแบบไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันครอบครัวที่มีความรักและความหลงใหลอันเร่าร้อน หรือความสัมพันธ์ที่สมเหตุสมผลของคนสองคนที่มีมุมมองเดียวกันเกี่ยวกับครอบครัวนี้แต่การพูดคุยเรื่องครอบครัวถ้าเป็นกับอาเซนีก็ยังเร็วเกินไป เขายังไม่ได้บอกไปเรื่องนี้เลยแม้ว่าไดอาน่าจะรู้ดีว่าอาเซนีไม่มีใครอื่นนอกจากเธอรู้แต่ทำไมอาเซนีถึงไม่ทำอะไรเลยล่ะหรือว่าเขาเป็นคนโสดที่เชื่อมั่นหรือเขาสงสัยว่าไดอาน่าเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมหรือไม่แต่เขาไม่อยากดูเป็นแกะดำในวัยสามสิบปีเศษๆที่ไม่มีคู่ครองไดอาน่าพยายามทำความเข้าใจหลายครั้งก่อนอื่นเลยในตัวเธอเองและต้องยอมรับว่าเธอคงจะตกลงแต่งงานทำไมและเธอไม่อยากคิดเรื่องนี้รู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่ามันไม่ใช่แบบแผนที่ว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ต้องแต่งงานและเวลานี้ที่จะแต่งงานก็มาถึงแล้ว ไดอาน่าเริ่มรอคอยอย่างใจจดใจจ่อมากขึ้นทุกวันว่าเมื่อไหร่อาเซนีจะขอเธอแต่งงาน เธอคิดว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนกัน อาเซนีมีอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันในย่านที่อยู่อาศัย ในอาคารเก้าชั้นแห่งหนึ่งไดอาน่าก็มีอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเช่นกัน ยายของเธอทิ้งไว้ให้ซึ่งย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ของไดอาน่าที่สาธารณรัฐเช็กแม่ของเธอเมื่อเธอแต่งงานครั้งที่สองกับคานชายผู้แสนดีที่ดูแลแม่เป็นอย่างดีเสนอให้ไดอาน่าย้ายไปด้วย และคานก็เห็นด้วยเขาบอกว่าที่บ้านของเขาก็มีงานให้ไดอาน่าทำและเธอจะเรียนรู้ภาษาได้แต่ไดอาน่าปฏิเสธเธอบอกว่าเธอยังไม่พร้อมเธออยากทำงานที่นี่สั่งสมประสบการณ์นี่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดไดอาน่าดีใจกับแม่และอยากให้แม่รู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงจริงๆเสียทีและดูเหมือนว่าคานจะช่วยแม่ในเรื่องนี้ได้มีอีกเหตุผลหนึ่ง ไดอาน่าไม่อยากแยกจากไอรีนแม้ว่าไอรีนจะบอกเธอว่าไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็จะต้องแยกจากกันไปพวกเขาไม่ใช่ฝาแฝดสยามเสียหน่อย และพวกเขาก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้แม้จะอยู่ห่างไกลกันและยิ่งไปกว่านั้นยังมีวันหยุดพักผ่อนพวกเขาจะได้เจอกัน แต่ตอนนั้นไดอาน่าไม่สามารถแยกจากไอรีนได้แม้ว่าเธอจะเข้าใจว่าไอรีนพูดถูกก็ตามแต่ยายก็สนับสนุนไดอาน่าเช่นกัน โดยบอกว่าเธอไม่อยากปล่อยทั้งลูกสาวและหลานสาวไปในคราวเดียวกันและพวกเขาก็จากกันอย่างสงบ และอพาร์ตเมนต์ของคุณยายก็ยังคงมีกลิ่นอายของปลายศตวรรษที่ผ่านมา ที่ซึ่งมีชุดอาหารสำหรับวันหยุดและเรือแก้วคริสตัลสองลำวางอยู่ในตู้เก็บของที่ซึ่งมีชั้นวางหนังสือพรมทั้งบนผนังและบนพื้นที่ซึ่งทุกอย่างคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กแม้แต่กระถางดอกไม้ก็ยังเป็นกระถางเดียวกับเมื่อสองทศวรรษก่อนในอพาร์ตเมนต์นี้ไดอาน่ารู้สึกเหมือนปลาอยู่ในน้ำ เธอเข้าใจว่ามันไม่มีกลิ่นอายของสไตล์โมเดิร์นเลยแต่เธอไม่อยากเปลี่ยนมันเธอคุ้นเคยกับมันแล้ว ดังนั้น อพาร์ตเมนต์ของเธอกับอาเซนีจึงแตกต่างกันมากแท้จริงแล้วอพาร์ตเมนต์เป็นภาพสะท้อนของไดอาน่าและอาเซนีแต่ไดอาน่าจงใจไม่อยากคิดเรื่องนี้แต่เธอมักจะเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของอาเซนีพยายามที่จะไม่หัวเราะบางทีไดอาน่าคิดนี่คงเป็นสิ่งที่ห้องผ่าตัดควรจะเป็นความสะอาดที่สมบูรณ์แบบน่าเบื่อด้วยซ้ำสีขาวเป็นสีหลักแม้แต่หนังบนโซฟาและเก้าอี้ก็ยังเป็นสีขาวเหมือนหิมะ และห้องครัวก็เหมือนกับขั้วโลกเหนือทุกอย่างเป็นสีขาวและเป็นระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่ของมันห้องน้ำ ก็เหมือนกันไดอาน่ารู้สึกอยู่เสียมอวาการสวมเสื้อผ้าสีสดใส ในอพาร์ตเมนต์ของอาเซนีนั้นดูไม่เหมาะสมอย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าชุดนอนของอาเซนีเป็นสีอะไร แต่ก็ไม่แปลกใจเลยถ้ามันเป็นสีขาวรองเท้าแต่ในห้องทั้งของเขาและของที่เขาให้เธอใส่ ทำจากหนังกลับสีขาว แต่ก็เห็นได้ชัดว่าอาเซนีรู้สึกสบายและผ่อนคลายในอพาร์ตเมนต์แบบนี้เมื่อไดอาน่าเชิญอาเซนีมาที่บ้านของเธอเป็นครั้งแรกเธอก็หัวเราะคิกคักล่วงหน้าโดยคาดการปฏิกิริยาของเขาต่อสไตล์ย้อนยุคที่อพาร์ตเมนต์ของเธอตกแต่ง ตั้งแต่ธรณีประตูถึงระเบียงแต่อาเซนีพูดว่าเจ๋งเหมือนตอนเด็กๆเลยและก็ดีที่เขาพูดแบบนั้นดูเหมือนว่าไดอาน่าจะจริงใจด้วยไม่อย่างนั้นไดอาน่าคงจะระเบิดออกมาแล้ว และลาก่อนสิทธินั้นดูเหมือนว่าใกล้จะถึงบทสรุปแล้ว อาเซนีเชิญไดอาน่าไปที่ร้านอาหารที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองอย่างเคร่งขรึมด้วยน้ำเสียงที่แปลกใหม่เขาบอกว่าเขาจะรอเธออยู่ที่ทางเข้าและขอให้เธออย่ามาสายและไดอาน่าก็รู้สึกว่าวันนี้จะไม่ใช่แค่มื้อค่ำธรรมดา โชคดีที่เธอซื้อเสื้อโค้ทสีขาวมีสไตล์มาอาเซนียังไม่เคยเห็นมันเลยวันนี้เธอจะใส่มันไปที่ร้านอาหาร ก็มีชุดเดรสสำหรับโอกาสนี้ด้วยเป็นชุดใหม่ไอรีนเคยเห็นทั้งเสื้อโค้ทและชุดเดรสแล้ว ตอนที่ไดอาน่าโทรหาเธอบังคับให้เธอหมุนตัวและอนุมัติ แต่เตือนเธอว่าอย่าลืมแต่งหน้าเธอน่าสวยอยู่แล้วเพื่อนของฉันไดอาน่าสอนแต่จำไว้ว่าแสงไฟในร้านอาหารมันต่างออกไป ดังนั้นก็เพิ่มสีสันเข้าไปหน่อยเอาล่ะไดอาน่าพร้อมแล้วเธอก็รู้จักย่านนี้ดีไอรีนเคยอาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เธอตัดสินใจเดินไป มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ไดอาน่าดูเวลาเธอต้องรีบแล้ว อาเซนี่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงถึงมีสิทธิพิเศษ ในการมาสายแต่ไดอาน่ารู้จักทางลัดต้องเดินไปตามบ้านหลังนี้ตามทางเท้าหน้าบ้านและเธอก็เดินไปใต้ระเบียงและหน้าต่างมันสั้นกว่า แต่นี่อะไรไดอาน่ารู้สึกถึงหยดน้ำร้อนบนใบหน้ามาจากที่ไหนสักแห่งข้างบนจากนั้นเธอก็เห็นเสื้อโค้ทของเธอแย่แล้วบนเสื้อโค้ทมีรอยกาแฟกากกาแฟอย่างเห็นได้ชัด และบนใบหน้าของไดอาน่าก็มีกาแฟเช่นกันนี่คงเป็นใครบางคนที่อยู่บนระเบียงเล่นตลกเธอยกศีรษะขึ้นไม่มีใครอยู่เลยไดอาน่ารู้ว่าเธอจะไม่ไปร้านอาหารในฐานะสาวร้านกาแฟแบบนี้เธอร้องไห้เธอร้องไห้ในรอบหลายปีจากนั้นเธอก็โทรหาอาเซนี่หวังว่าเขาจะแก้ไขสถานการณ์ที่น่าสมเพชของเธอได้บ้าง เธอบอกเขาเกี่ยวกับกาแฟที่ใครบางคนทำหก จากชั้นบนของบ้านมาโดนเธอแต่แต่ปฏิกิริยาของอาเซนี่ไม่เหมือนกับที่ไดอาน่าคาดหวังเลยเขาเริ่มตะโกนใส่เธอแล้ว เธอเดินตามถนนปกติไม่ได้หรือไงจำเป็นต้องเดินใต้ตึกแล้วโต๊ะที่จองไว้ล่ะแล้วที่นี่มันไม่ใช่แค่การจองโต๊ะธรรมดาธรรมดา ทุกอย่างจ่ายไปแล้วนั่นเป็นเรื่องเล็กน้อยยอใช่ไหมเธอไม่มีความรับผิดชอบและหลอดแหละแล้วฉันต้องทำยังไงตอนนี้ไดอาน่ากดวางสายโดยไม่รู้ตัวเธอไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้เลย เธอคิดว่าอาเซนี่จะหาเธอเจอพาเธอกลับบ้านและไดอาน่าจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าและเขาจะขอเธอแต่งงานซึ่งไดอาน่าก็พร้อมที่จะตอบตกลงแต่ที่นี่เขาพูดถึงเรื่องที่เขาจ่ายเงินไปหมดแล้ว และเธอก็หล่อแหละและไดอาน่าก็ร้องไห้อีกครั้งและรู้ว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้วกับอาเซนี่ถ้าเขาตอบสนองแบบนี้ ในตอนที่ไดอาน่าต้องการความช่วยเหลือแล้วต่อไปจะเป็นยังไงครอบครัวแบบไหนกัน และไดอาน่าจะเป็นใครในครอบครัวแบบนั้นเด็กหญิงไว้ให้ทุบตีเหรอเป็นเป้าหมาย ในการอบรมสั่งสอนของคุณหมออาเซนี่เหรอแล้วไดอาน่าก็ยอมรับกับตัวเองว่าเธอสังเกตเห็นน้ำเสียงนี้ของอาเซนี่ มากกว่าหนึ่งครั้งน้ำเสียงที่สั่งการไม่ยอมให้มีการโต้แย้งความจริงก็คือมันเกิดขึ้น ตอนที่เขาคุยกับลูกน้องของเขาไดอาน่าเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วตอนที่รอเขาอยู่ในห้องทำงานของเขาเอง เขาสั่งอาหารในร้านกาแฟราวกับเป็นเจ้านายและเขาก็พูดจาถักถางและเสียดสีไดอาน่าสองสามครั้งเกี่ยวกับความผูกพันของเธอกับไอรีนและเมื่อเธอถามว่าอาเซนี่มีเพื่อนหรือไม่เขาก็ตอบโดยไม่อายเลยว่าเพื่อนควรเป็นไปตามสุภาษิตที่ว่าหมวกที่เหมาะสมสำหรับหัวเขายังไม่เจอใครที่มีหมวกแบบนั้น และนี่คือกรณีนี้มันเหมือนกับกระดาษลิตมัสกำหนดความสัมพันธ์ของเขากับเธอของอาเซนี่ และน้ำตาก็ไหลออกมาเป็นสายอีกครั้งแต่ตอนนี้ไดอาน่ารู้แล้วว่าเธอร้องไห้เสียใจกับตัวเองความโง่เขลาของตัวเอง ดังนั้นในขณะที่ยังคงร้องไห้อยู่ไดอาน่าก็เดินไปยังป้ายรถเมล์และทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงคุณผู้หญิงครับรอเดี๋ยวก่อนได้โปรดหยุดก่อนไดอาน่าหยุดชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งตามเธอมาทันเขาเป็นคนผมบลอนด์มีผมสั้นและด้วยเหตุผลบางอย่างดวงตาที่คุ้นเคยรอยยิ้มที่ประหม่าก็ดูคุ้นเคยเช่นกัน แล้วมันจะเป็นอะไรไปละเธอคิดอะไรอยู่ความหวังของเธอสำหรับการสารภาพรัก และการขอแต่งงานเพิ่งจะพังทลายลงและคนที่ควรจะทำสิ่งนั้น ก็เหมือนกับถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นว่า เขาเป็นคนอย่างไรจริงๆและนี่ก็มีคนแปลกหน้าคนนี้อีกเขาคิดว่ามันน่าสนใจที่เห็นเธอร้องไห้ หรือเขาชอบผู้หญิงที่สวมเสื้อโค้ทสกปรกที่เปื้อนกาแฟหรือเปล่าชายหนุ่มยังคงเดินไปข้างๆไดอาน่าและพูดอย่างตะกุกตะกักเกี่ยวกับความจริงที่ว่าเขาทำกาแฟหกใส่เธอเขาจ้องมองหญิงสาวสวยที่เขาเคยพบเมื่อสองปีก่อนแล้ว ก็คลาดกันจากนั้นเขาก็จับมือไดอาน่าอย่างระมัดระวัง เพื่อให้เธอหยุดและถามว่านั่นคือคุณใช่ไหมผู้หญิงคนนั้น ที่หัวเราะเยาะฉันเรื่องผมยาวจำได้ไหมครับคุณคิดว่าผมเป็นเพื่อนของคุณจำได้ไหมครับตอนนี้ไดอาน่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงคิดว่าชายหนุ่มคนนี้ดูคุ้นเคย และตอนนั้นเธอก็ไปที่ร้านกาแฟนั้นหลายครั้งหวังว่าจะได้พบเขาอีกครั้งแต่ตัวเขาเองในครั้งแรกนั้นก็ไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ของเธอด้วยซ้ำและตอนนี้เขากำลังเล่าว่าเขาจำเธอได้ และชายหนุ่มก็ราวกับอ่านความคิดของไดอาน่าตอนนั้นผมกลัวมาก และไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณจากนั้นผมก็ไปที่ร้านกาแฟนี้ตลอดผมยาวของผมก็ตัดในวันเดียวกันนั้นคิดว่าคุณจะชอบและบางทีเราอาจจะได้คุยกันต่อแต่ผมก็ไม่เคยเจอคุณเลย และวันนี้ผมเห็นคุณผมจำคุณได้ทันทีก็เลยทำกาแฟที่วางไว้บนราวระเบียงหกใส่คุณใส่เสื้อโค้ทที่สวยงามของคุณตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าผมจะไม่ได้รับเบอร์โทรศัพท์จากคุณถ้างั้นก็ไม่ต้องอายอะไรแล้วคุณทำให้ผมประทับใจมากในตอนนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นแต่มันเป็นไปได้ตอนนี้ผมรู้แล้วแต่ และทันใดนั้นไดอาน่าก็รู้สึกโล่งใจมากเธอลืมเรื่องเสื้อโค้ทไปเลยนั่นไง เขาคือชายหนุ่มผมยาวคนนั้นแน่นอนเขามีดวงตาแบบที่เธอไม่เคยลืม และปรากฏว่าเขาก็กำลังตามหาเธอเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ค้นพบว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เคยพบกันเลยในร้านกาแฟนั้น ช่วงพักกลางวันของพวกเขาไม่ตรงกันต่างกันหนึ่งชั่วโมงแต่ปรากฏว่าทั้งคู่ต่างก็มองหาการพบกันและไดอาน่าก็ไม่อายเลยที่จะยอมรับว่าตอนนั้นเธอก็กำลังตามหาเขาเช่นกันแล้วผมของคุณล่ะไดอาน่าถาม ตอนนั้นผมพนันกับเพื่อนว่าใครจะไว้ผมได้ยาวกว่ากัน ผมชนะและจากนั้นผมก็รู้ว่าคุณไม่ชอบมองผู้ชายหรือผู้หญิงแบบนั้นแม่ของผมเคยพูดแบบนั้นผมก็เลยตัดผมในวันเดียวกันนั้นแต่คุณไม่เห็นผมตอนที่ผมมีทรงผมปกติแล้วตอนนี้ผมตัดผมโอเคไหมเขาถามแบบบ่อนั้นจนไดอาน่าเชื่อว่าคำตอบของเธอสำคัญสำหรับเขา และเธอก็ตอบว่าบอกชื่อของคุณมาก่อนสิฉันชื่อไดอาน่าแย่จังชายหนุ่มยิ้มอย่างประหม่าอีกครั้งผมชื่อโอเล็ก แล้วเป็นยังไงบ้างผมของผมเป็นทรงผู้ชายไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไดอาน่าพูด เธออยากจะลูบหัวของโอเล็กแต่ไดอาน่าก็อดกลั้นไว้ เมื่อไดอาน่ากลับถึงบ้านไอรีน ก็โทรมาทันทีเรียกร้องรายงานว่าค่ำคืนในร้านอาหารเป็นอย่างไรบ้างขณะที่ไดอาน่าเล่าเรื่องไอรีนก็อุทานและถอนหายใจจากนั้น เมื่อมาถึงเรื่องของโอเล็กเธอก็สะดุ้งไดอาน่าเธอตกหลุมรักแล้วหรือตกหลุมรักโอเล็กเหรอ ใช่ไอรีนฉันจำเขาได้ตลอดเวลาฉันหลอกตัวเองว่าฉันจำผู้ชายผมยาวได้แต่ฉันจำดวงตาของเขาได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้เหรอไดอาน่าอยากรู้จักเพื่อนว่ามันเป็นไปได้หรือไม่สวัสดีมาแล้วเหรอไอรีนหัวเราะ ก็เรากับคอสตาก็ตกหลุมรักกันในทันทีถ้าเธอจำได้และก็ยังคงรักกันอยู่จนถึงตอนนี้แต่คอสตาของฉันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่คอกาแฟแต่ฉันกำลังพยายามแก้ไขอยู่มีความคืบหน้าอยู่บ้าง ความจริงก็คือเขายังขอใส่นมด้วยแต่ก็ยังไม่ค่ำและคุณกับโอเล็กก็ชอบกาแฟทั้งคู่เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วใช่ไหม ในฤดูร้อนไดอาน่าแต่งงานกับโอเล็กพวกเขาเลือกโอนวันจดทะเบียนสองครั้งแต่พวกเขาก็ทำสำเร็จไอรีนและคอสตาสามารถมาร่วมงานแต่งงานได้ไอรีนเป็นเพื่อนเจ้าสาวแม้ว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ไม่ธรรมดาก็ตามเห็นได้ชัดแล้วว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ ดังนั้นหลังจากร้านอาหารพวกเขาทั้งสี่คนก็มาที่บ้านของไดอาน่าไอรีนบ่นพึมพำกับตัวเองทำกาแฟให้พวกเขาทั้งหมดรวมถึงคอสตาที่ตอนนั้นได้เปลี่ยนมาเป็นคอกาแฟแล้วแต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้ดื่มกาแฟดำเธอบอกว่าฉันอยู่ในสถานะแบบนี้เข้าใจไหม และเธอก็ขู่ว่าฉันจะเห็นเธอนะไดยาในสภาพเดียวกันเมื่อกาแฟเป็นสิ่งต้องห้ามแต่พวกเธอก็พยายามนะเด็กๆที่จะมีลูกสาวพวกเรากับคอสตาจะมีลูกชาย ฉันเชื่อผลอัลตราซาวด์ก็อยากได้ลูกสะใภ้ที่ดีและพวกเธอก็ไม่มีทางมีลูกที่ไม่ดีได้แน่นอน